2,500กว่าปีก่อนพุทธะทำให้โลกมีความสุขเรายังรู้สึกถึงพระองค์และจะเป็นแบบนั้นไปจวบจนวาระสุดท้ายของโลกศัทธ,ธาปุรุชาทิศรทธา सुनो, सुनो, संसार में दुख का कारण क्या संताप शोक का निवारण क्या संसार में दुख का कारण क्या संताप शोक का निवारण क्या इस खोज में सब कुछ त्याग दिया हर वैभव से वैराग लिया वो सृष्टि से संयुक्त हुए सिद्धार्थ से, से गौतम बुद्ध हुए สัมมาสัมพุทธเจ้าว่าด้วยพระพุทธธรรมนายของอสุรินทราหูครั้งนั้นแหลพระผู้มีพระภาคตรัสกะพระสารีบุตรว่าดูกระสารีบุตรเมื่อศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า ธรรมศสามีล่วงไปแล้วเมื่อสารกับล่วงไปแล้วกับกับหนึ่งชื่อลักขกับเกิดเป็นสุญญกับเมื่อลักขกับหนึ่งล่วงไปแล้วมันทกับได้เกิดขึ้นแล้วในกับนั้นมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติสองพระองค์คือพระนารทพุทธเจ้าหนึ่ง พระรังสีมุนีพุทธเจ้าหนึ่งอสุรินทราหูจักเป็นพระพุทธเจ้าก่อนทรงพระนามว่านาระทะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระวรกายสูงหนึยสศอกแสงสว่างแห่งพุทธรัศมีได้เป็นเช่นกับดอกปทุมทีเดียวพระพุทธเจ้าทรงมีพระชนมายุ หนึ่งมื่นปีมีต้นจันร์ทเป็นไม้ตรัสรู้รถเจ็ดประการได้เกิดขึ้นในสกลปัทภีมหาชนทั้งปวงบริโภครถปัทภีแล้วเลี้ยงชีพดูกราสาริบุตรพระนารทาพุทธเจ้าได้ให้ทานอะไรจึงได้มหาสมบัติเห็นป่านนี้ ดูกรสารีบุตรพระนารทาพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีสิบประการด้วยผลแห่งพระบารมีข้อหนึ่งแก่กล้าจึงทรงได้มหาสมบัติเห็นป่านี้ดูกรสารีบุตรในการแห่งพระกัสสปะพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ได้เสด็จอุบัติเป็นพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่า สิริคุตมีพระนครชื่อนิรมนนครอันหนึ่งพระองค์ทรงมีมหาเทวีทรงพระนามว่าลํพุทธสาเทวีพระราชาทรงมีพระโอรสและพระธิดาสองพระองค์พระโอรสพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่านิโครทกุมารพระธิดาองค์หนึ่งทรงพระนามว่า โคตมีวันหนึ่งพราหมแปดคนมาเฝ้าเท้าเธอถวายสดุดีด้วยเสียงกึกก้องแห่งชัยชนะแล้วทูลขอพระนครกับพระราชาพระราชาทรงโสมนัสพระราชทานพระนครแก่พราหมณทั้งแปแล้วทรงพาพระราชโอรสพระราชธิดาและพระเทวีเสด็จออกจากพระนคร เสด็จเข้าไปในไพรสนเสด็จขึ้นสู่ธรรมมิกบันพศสร้างอาสมแล้วกษัตริย์สี่พระองค์ทรงรักษาศีลอยู่ณนะอาสมนั้นในการนั้นยักษ์ตนหนึ่งชื่อยันตะมีร่างกายสูงหนึ่งร้อยยี่สิบศอกออกจากป่า มายืนในที่เฉพาะพระพักของกษัตริย์สี่พระองค์ยักษ์ได้กล่าวอย่างนี้ว่าข้าแต่มหาราชข้าพระองค์เป็นยักษ์รักษาป่าดื่มกินเลือดก,กินเนื้ออย่างชีพวันนี้ข้าพระองค์กินช้างเจ็ดเชือกม้าสิสี่ตัวเนื้อยี่สิบตัวไม่สามารถหักห้ามความหิวกระหายไว้ได้ ข้าแต่มหาราชบัดนี้ข้าพระองค์มาที่นี้เพื่อทูลขอพระโอรสและพระธิดาทั้งสองพระองค์ถ้าพระองค์จะทรงพระราชทานพระโอรสและพระธิดาทั้งสองพระองค์แก่ข้าพระองค์ไซในอนาคตพระองค์จักเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระราชาทรงสดับคํคำของยักษ์ตนนั้นแล้ว ทรงตรัสอย่างนี้ว่าดูกระยักษ์ผู้มีหน้างามผู้เจริญเราเลี้ยงพระโอรสพระธิดาทั้งสองไว้เพื่อให้ทานบัดนี้เจ้ามาที่นี้เพื่อขอกุมารทั้งสองนี้เราจะให้โอรสธิดาทั้งสองแก่เจ้าพระราชาเสด็จลุกขึ้นพาสองกุมารจูงไป ส่งใช้พระหัตถ์ข้างขวาถือคนโถน้ำตรัสว่าดูกระยักษ์ผู้เจริญท่านจงมาสู่สำนักเราพระราชาทรงหลังทักค,คินทกในเวลาให้ทานพระราชาทรงชี้เอาปัทภพีและหมู่เทวดาให้เป็นพยานได้ตั้งความปรารถนาว่าดูกระ,ระปัทภพี และหมู่เทวดาผู้เจริญทั้งหลายขอท่านผู้เจริญทั้งหลายจงมาเป็นพยานให้ข้าพระเจ้าด้วยเถิดพระสัพพัญยุตยานเท่านั้นเป็นที่รักยิ่งกว่าบุตรและธิดาซึ่งเป็นที่รักน้อยกว่าร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าด้วยผลแห่งการให้บุตรและธิดาซึ่งเป็นที่รักนี้ เราไม่ต้องการจักรพัดดิสมบัติไม่ต้องการอินทะสมบัติไม่ต้องการมานสมบัติไม่ต้องการพรหมสมบัติไม่ต้องการประเทศราชสมบัติต้องการสัพพัญยุตยานสมบัติเท่านั้นขอการให้บุตรและธิดานี้จงเป็นปัจจัยแห่งพระสัพพัญยุตยานเธอ ในการที่พระราชาตั้งความปรารถนาสิ้นสุดลงพื้นปฐพีได้หวั่นไหวสถานสะเทือนสมุทรสาครก็กระเพื่อมขุนเขาซิีเนรุราชก็โน้มย่อสู่ธรรมมิกบันพศครุวนาดังยอดหวายถูกลนด้วยไฟฝนก็ดังกระหึ่มกึกก้องตกลงชั่วขณะสายฟ้า ไม่ใช่ฤดูการก็แลบแปปแบบท้าวสกะะเทวราชทรงเป่าสังวิชยุตระเท้ามหาพรมทรงปรบพระหัตทเทว,วดาทุกมู่เหล่าพากันสาธุการกึกก้องกังวานล้วนเกิดอัศจรรย์เป็นอันมากแล้วท่านบันดาลให้ปัทภีดังกึกก้องกังวาน ท่านมีเสียงดังเด่นไปถึงสวรรค์ชั้นไตรทิพย์บรรดาลให้สายฟ้าแลบแปลบโดยทั่วไปปรากฏดุดเป็นเจ้าแห่งเขาทั้งหลายพระอินทร์พระพรหมภุมมะเทวดาอากาศเทวดารุกขเทวดาโสมเทวดาพระยมและท้าเวสุวรรณ เทวดาเหล่านั้นพร้อมกันยกย่องท่านว่าเป็นพระราชาผู้ทรงคุณประเสริฐของนอรชนดูการสาริบุตรในการครั้งนั้นยักษ์ได้พาสองกุมารไปหลังบรณารณศาลาเอาฟันกัดคอสองกุมารแล้วกินเลือดเคี้ยวกินอย่างพึงพอใจมาก ในเวลายักษ์เคี้ยวกินกุมารทั้งสองพระราชาทอดพระเนตรเห็นหยดเลือดไม่ได้ทรงหวั่นพระไทยเลยทรงชมเชยทานของพระองค์ว่าข้าแต่หมู่เทวดาผู้เจริญทั้งหลายน่าอัศจรรย์จริงหนอทานของเราประเสริฐแท้ดูกระสารีบุตร ด้วยผลแห่งการให้กุมารทั้งสองเป็นฐานมหาชนทุกจำพวกจะบังเกิดความสวยงามแห่งรูปด้วยผลที่ยักษ์เคี้ยวกินสองกุมารตรงพระพักของพระราชาแสงสว่างแห่งพุทธรัศมีจะบังเกิดตลอดการเป็นนิดทั้งกลางคืนและกลางวันดูกระสารีบุตร มหาชนทุกจำพวกไม่ได้บรรลุมรรคผลในศาสนาของเราไม่ได้บรรลุมรรคผลในศาสนาของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์คือพระศรีอริยะเมตไตรหนึ่งพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งพระธรรมราชาสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง พระธรรมสามีสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งในอนาคตขอท่านทั้งหลายจงปรารถนาบรรลุมรรคผลในศาสนาของอสุรินทราหูราชนาระทะสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิดเรื่องพระนาระทะสัมมาสัมพุทธเจ้าจบ